เพิ่งรู้นะครับเนี่ยว่าเราสามารถดู YouTube ดู Netflix ในรถยนต์ได้ ให้ตายเลยครับไปอยู่ไหนมาวะเนี่ยเชดโดเอาเรื่องเปลี่ยนรถจากหน้าจอง่อยๆ ให้กลายเป็นจอแท็บเล็ตเหลือจะเชื่อแค่เสียบกล่องเล็กๆตัวนี้ครับทุกคนราคาพันกว่าบาทนะโคตรดี แค่นี้ก็ดูหนังฟังเพลงในรถได้แล้วครับ ลองไปดูจอเดิมของรถผมซะก่อนนะครับทุกคนง่อยๆอย่างนี้เลยไม่มีฟังก์ชันอะไร พอเสียบกล่องนี้เข้าไปเย้ยังเท่รู้งี้ซื้อมาใช้ตั้งนานแล้วครับตัวนี้ก็แรม6จิกด้วยนะมาดู Netflix ที่รถเราไหมจ๊ะนี่อย่างโก้ที่ผมชอบคือเชื่อม Apple CarPlay ไร้สายได้ด้วยนะครับหรือ Android Auto นะปกติรถผมรุ่นนี้ไม่มี Apple CarPlay ไร้สายนะครับดู map สบายครับยังกับมี iPad มาไว้ที่รถใครที่ใช้รถเป็นประจำหรือมีลูกเด็กเล็กแดงนะบอกเลยครับเหมาะมากวิธีใช้ก็โคตรง่ายครับแค่เสียบเข้ากับรถก็จะขึ้นแบบนี้เลยครับ Android หลังจากนั้นเราก็ไปเชื่อมต่อ Wi-Fi จากมือถือได้เลยครับเท่านี้ก็ใช้งานได้แล้ว แล้วมี Play Store ด้วยนะครับเผลอๆโหลดเกมมาเล่นได้ด้วยนะเนี่ยใช้ได้กับรถทุกรุ่นนะครับเดี๋ยวผมไปลองกับคันใหญ่ผมดูได้เหมือนกันเลยครับเดี๋ยวลองไปฟังเพลงใน YouTube เพราะๆกันสักเพลง แจ๋วจริงครับกล่องนี้นะราคาพันกว่าบาทนะรีบไปหามาใช้กันเถอะแล้วชีวิตจะง่ายขึ้นเยอะถ้ามีน้องๆหนูๆนั่งโดยสารมาด้วยก็แนะนำละครคุณธรรมช่องโมเมายากันยุงเลยนะครับดีมากแล้วการขี่รถจะไม่น่าเบื่ออีกต่อไป